ประเด็นที่3ของผมนะครับ ก็เป็นเรื่องของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ซึ่งก็เป็นข่าว ปรากฏในหนังสือพิมพ์หลายฉบับเช้าวันนี้ โดยเฉพาะประเด็นที่ท่านผบ.ได้แถลงว่า ไม่มีปิดไม่มีเปิดสำหรับประตูปฏิวัติ ผมก็ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าความจริงเนี่ยท่านไม่ต้องแถลงประชาชนก็สงสัยอยู่แล้วนะครับ คือประชาชนสงสัยกันมากว่าตกลงตอนนี้รัฐบาลเนี่ยถูกรัฐประหารไปแล้วหรือยัง แม้ครั้งนี้การทำปฏิวัติรัฐประหารที่เห็นกันอยู่เนี่ยยังไม่เกิดขึ้นโดยการใช้กองทัพโดยการใช้รถถังออกมายังไม่เกิดครับ แต่จากนี้ไปท่านพูดเนี่ยก็เป็นหลักฐานชัดเจนว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ไม่มีหลักการันตีว่ารัฐประหารโดยกองทัพนั้นจะไม่เกิดขึ้น ต้องอธิบายว่าขณะนี้สถานการณ์และความพยายามที่จะทำปฏิวัตินั้น มีอยู่จริงและเกิดขึ้นแล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งปฏิวัติรัฐประหารโดยองค์กรอิสระทั้งหลาย แล้วส่วนใหญ่ก็เป็นเครือข่ายเดิมครับที่ทำรัฐประหารปี 49 วิธีการอาจแตกต่างกันบ้างเล็กน้อยเช่นรอบนี้เริ่มจากศาลรัฐธรรมนูญ ที่วินิจฉัยเรื่องการแก้ไขที่มาสว และจากนั้นศาลรัฐธรรมนูญก็ส่งเรื่องไปให้ปปช.ถอดถอนเพื่อให้สสนั้นพ้นจากตำแหน่ง พอเกิดสูญญากาศก็จะไปขอนายกพระราชทานนายกมาตรา 7 เพราะฉะนั้นเห็นชัดเจนว่าเป็นการตีไพ่ให้กันเล่นระหว่างศาลรัฐธรรมนูญปปช.รวมถึง 40 สว เพื่อให้นายกนั้นยุติการปฏิบัติหน้าที่ แม้ขณะนี้รถถังยังไม่ออกครับแต่กระบวนการรัฐประหารโดยองค์กรอิสระนั้นได้เกิดขึ้นแล้ว ดังนั้นวันนี้สังคมต้องให้กำลังใจทหารมากๆครับ ให้ทหารนั้นได้ยึดมั่นตามแนวทางประชาธิปไตยเหมือนที่ท่านเคยประกาศมาตลอดและขอให้ทหารนั้นเป็นองค์กรสำคัญในการนำพาความสงบสุขสู่ประเทศชาตินะครับ